สวัสดีคร
สวัสดีครับผัม
บ สวัสดีครับผมนะฮะผม อาจารย์สมศักดิ์นะครับ แล้วก็อาจารย์ดลนะครับสถาบันสอนตัดผมวินเทจแกะลายนะครับ The Barber DLL นะฮะ and HHA Academy นะครับ วันนี้ เราพร้อมกับทีมงานนะครับ อาจารย์ดล อาจารย์สมศักดิ์นะครับ ช่างแฮมนะฮะช่างไก่ แล้วก็ช่างแพทนะครับ จะไปนะฮะทำนะกิจกรรมจิตอาสาที่สถานีตำรวจภูธรศรีราชาจังหวัดชลบุรีกันนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะฮะช่างตัดผมชายที่อยู่ในเขตจังหวัดชลบุรี
ครับ
และก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ
ครับ
หรือ ท่านใดที่ สละเวลานะครับ อยากจะไปร่วมนะฮะ ทำกิจกรรมด้วยกันนะครับนะฮะในครั้งนี้หรือครั้งต่อไปนะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้นะครับผมนะฮะแล้วก็ วันนี้ ทางเรานะครับ พร้อมกับทีมงานนะครับ วันนี้ได้มาทำไลฟ์นะกันในครั้งนี้นะฮะก็เพื่อจะประชาสัมพันธ์นะครับ บอกกล่าวนะเพื่อนๆพ้องนะฮะพี่น้องนะฮะช่างตัดผมนะร่วมอาชีพนะครับ ว่าท่านใดนะฮะ อยากจะไปร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะฮะติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรอาจารย์ดลได้เลยครับ
ครับเป็น inbox ได้เลยนะครับทัก inbox ได้เลยนะครับตอนนี้
หรือทาง inbox ได้เลย
เราจะมีกิจกรรมแบบนี้นะครับ ทุกวันพุธนะครับ เราก็จะ พุธไหนที่ไหนเราก็จะแจ้งให้ทราบนะส่วนมากทาง สถาบันเราก็จะจัดในเรื่องของสถานที่ราชการนะคะและก็หน่วยงานต่างๆนะครับ
ครับหน่วยงานราชการและสถานที่
ก็ เรียนเชิญนะครับ ช่างนะครับ
ครับ นะ
ช่าง แถว สถานที่ใกล้เคียงจังหวัดชลบุรีนี่แหละครับถ้าอยากจะร่วมงานกับเราหรืออยากจะร่วมกิจกรรมดีๆนะครับก็ทักเข้ามานะครับก็วันนี้นะครับ
ครับ
วันนี้เราจะจัดกันที่สผอ.ศรีราชานะครับน่าจะเดินทาง ไปถึงประมาณสัก10 โมงนะ10 โมงก็เราจะตัดกันอยู่ที่นู่นก็ ประมาณน่าจะบ่าย 2บ่าย 3 โมงนะครับ
ครับผมนะ
ก็เรียนเชิญนะครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับเราก็ก่อนปิดไลฟ์กันนะครับ เราก็ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมนะฮะ ตัดผมจิตอาสานะครับนะฮะเราจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ ทุกเดือนนะครับท่านช่างทำผมนะครับที่ติดตามไลฟ์อยู่นะฮะ ถ้าท่านนะฮะครั้งนี้ท่านไม่มีเวลาไปนะครับ ครั้งต่อไปอยากจะไปร่วมกิจกรรมกับเราก็ทักเข้ามาลงชื่อและเบอร์โทรผ่านทาง inbox นะฮะได้หลังคลิปนะครับ
ครับแล้วฝากอีกหน่อยหนึ่งครับก็คือในเรื่องของถ้าสถานที่ราชการหรือว่า มีสมมติโรงงานอะไรเงี้ยนะฮะหรือโรงงานหรือ
อ๋อ ครับ
อยากให้เราไปที่
อื
ทำงานของท่านอะไรเงี้ยฮะก็ทักมาได้นะครับเพราะว่าเรายินดีที่จะไปทุกวันพุธนะครับถ้าใครสนใจหรือเรา
ม ดีดี ครับผม ครับ
ท่านมีอะไรนะ
ครับผม
ท่านจะมีทีมงานหรือบริษัทอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะที่อยากจะให้พวกเรา
อื ม
ไป ตัดผมจิตอาสาก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ
อืม เป็นกิจกรรมที่ดีครับผมนะหน่วยงานนะบริษัทห้างร้านหรือหน่วยงานกระทรวงศึกษาธิการโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนประถมนะครับ หรือระดับนะฮะเอกชนนะครับสามารถ ถ้าต้องการให้ทางเรานะครับไปออกแบบสวยหล่อนะฮะตัดผมให้นะครับก็สามารถติดต่อผ่านทาง inbox เราได้นะฮะตลอดเลยนะครับผมนะฮะ ก็วันนี้ไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปพวกเราทีมงานมืออาชีพนะครับจาก The Barber DLL and สมศักดิ์ SHA Academy นะครับก็ขอลาคลิปนี้ไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม
ครับ